เอ๋ อันนี้น้อง065-2นะคะ น้องแข็งแรงแล้วค่ะ ตอนแรกน้องไม่ค่อยสบาย ตอนนี้หายดีแล้ว เป็นไซส์ทีคัพเลย เลยบอบบางนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้มีคนจองแล้วนะคะ มานี่แล้ว ไปไหนแล้ว <laughs> ออกมา นี่นอนหลับกันใหญ่ <laughs> เล่นกางเกงในเหมยลี่ <laughs> ไปนู่นน่ะ ไปเล่นพี่เสือกับฟุตบอลนู่นน่ะ หืม
จะกินนมอะไรนะ
ไหน
อ่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย ไก่แจ้ <laughs> ไก่แจ้
แกงไก่แจ้ ตำหมดตอดนะ
<laughs> ไก่แจ้กะ ชื่อไก่แจ้กะ <laughs> พอยัง พอยัง พอยัง
ข้าอาบน้ำอาบน้ำ
เออ
เจ้าของยาง เขาโตแล้วยัง ดื้อจะตายแล้ว โตกัน
<laughs> ชนแล้วยัง
เออ
<laughs> กินนม เนาะ กินนม กินนม
อ่ะ ตัวเท่าเนี่ยกองลม
ตัวเท่ากล่องนม <laughs> กินนมใหญ่เลย กิน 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 เนาะ กิน กินกิน
กินนมเนี่ยกับมันเลยบนนอก
<laughs> กิน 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 ก็กิน กิน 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 อ๋อ เงยหน้ามาหน่อยสิ หืม เงยหน้ามาหน่อย กินอยู่นั่นแหละ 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 พอแล้ว พอแล้ว
ต่อไปกี่ถุงบ้างนะ
ห้า
ห้าเหรอ
ห้ายัง
5 โล 5 นาทีหรอ
โอ๊ย งั้นบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว เออไปไหนอีกนั่นอะ ไอ้ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน